พูดชื่อละครไทยเริ่ม
อภิมหึมามหาเศรษฐี
รู้อายุเลย
ผมแฝก พลิกดินสู่ดาว มันรักลูกทุ่ง
อุ้ยแก่มาก ตอบแก่มาก
ขอกระโดดลงไปเลยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยก็มันโตมากับยุคนั้นอ่ะโอ้มาชวนคุยเนี่ย โอ้ บุพเพสันนิวาสยังไม่มาเลยเนี่ย
เริ่มยังเรื่องอะไรวะ
เฮ้ย
วัยแสบสแลกขาดสามีตีตาบุพเพสันนิวาส
เฮ้ย
ลิขิตรักคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นทหารไม่ใช่หงส์กงกรรม
เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย จุฑาสุภาพบุรุษอะไรนะวะจุฑาเทพจุฑาเทพ แค่นั้นแหละ
เอ้ยโอ้ย
โอ้ผมได้โยกมูลครับ
โอ้โห
ผมได้โยกมูล
คุณไม่มีอภิมหึมาเลยเหรอ
แก่มาก
มา พลิกดินสู่ดาวอย่างเงี้ยพี่เวียเนี่ย
แก่มากตอนนี้แพนเค้กแต่งงานแล้วนะรู้ยัง คุณพี่เจ้าขายใจไม่หันไม่ใช่หงส์อะไรนะกงกรรม บุพเพสันนิวาสสุภาพบุรุษจุฑาเทพ พรหมลิขิต สามีตีตา คมแฝก ใจขังเจ้า นาคี